ครับพ่อทหารมาดูมาร์คทีอยู่ใส่ก็สวัสดีครับผู้บ่าว
สวัสดีครับ
โอ้โทษน้ำมาสั่น เมื่อหันกันติดงานศพหลานโอ้ยฝุ่น เอฟ ซี ฝุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับอ่านี่ในแบบนี่ป๋า
สวัสดีครับ ครับ
พ่อทหารมามากกับว่าได้โทษไปมาเบิ่งแนวพ่อทหารมันดึงไม่เข้าว่าสั่นว่าดึงแขนมันจากเบา อะไรก็มาช่วยวัดนี่เลยครับโอ้สัญญาณเพชรหลอด แต่ปั๊มตัวนี้รถซื้อมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าแล้วครับ
โอ้ยเออซื้อเก่านอกมาเนาะ
ครับ
อ่าอ่านี่ครับนี่นี่พ่อทหารจะพาดูรถเก่านอกนี่ครับมองไม่เห็นตัวรถยังทำงานได้เพราะฝุ่นจับหมด เออ <laughs> โอ้ยแล้วป่านนี่ก็สุดยอดไพรอดได้นะครับเออ control มือได้ นี่มาดูแล้วไอ้ตัวแขนเนี่ยเนาะเราวัดกันเมื่อกี้นี่
ครับ
ขึ้นมาสี่พันแล้วตกมาสาม
ครับ
ครับก็เลยไปดูที่เมนนะครับมานี่เมนที่คุมลูกนอก ลูกนอกจะอยู่นี้เลยเออนี่ ถ่ายไว้ให้ดูเดี๋ยวจะลงไว้ให้ นี่แหละครับหยดติ๋งติ๋งอยู่นี่แหละครับนี่นี่ ตัวนี้พออาหารก็ตั้งเข้าไปแล้วสุด อ่ะค้างแล้วเนาะตอนนี้ขึ้นมาสี่พันได้
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีแล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้เพราะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงมันเมื่อก่อนแล้วทุกวันนี้ สามสามพันนี่แหละมั้งลุงว่า อ่าเดี๋ยวจะให้ พอได้เมนปุ๊บสี่พันถ้าเราอยากปรับความเร็วเราก็มาปรับ regulator ตรงนี้แหละง่ายๆนี่ ขันเข้าสักหน่อยเก้าสิบองศา แต่เราก็ต้องดูกาวนาปั๊มตรงโน้น มันสู้หรือเปล่า นะครับถ้าไม่สู้เราก็เอาไปทำสปริงมันใหม่เพราะ คู่โตมันมากไม่เคยเห็นหรอมั้งเนาะ
ยังเลยครับ
โอ้ยังเลยแจ๋วแจ๋ว โอ้ดีครับรถเลย ตัวเดินเคยพังเจ้าเทือวะ
พังแล้วครับ
เออเรื่องปกติ อ้าวนี่แหละครับ
ซีลกรุ๊ปมันรั่วครับ
เออแม่น
ดินเข่าเลยพังเลย
นี่ครับรถมันเป็นรถเก่านอก รถเก่านอกมันจะมีฝาตรงนี้ขึ้นมามันจะฝาไม่เหมือนกันนะหนุ่มไหมฝาตัวเดินนี่ เออจะมีสัญญาณเข้ามาดีๆ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว เป็นไงผู้บ่าว
อยากได้เมียครับ
ฮะฮะ
อยากได้เมีย
<laughs> ในแบบช่วยพ่อทหารวัดถือไม่หยุดเลย เออ
มันจะเปลี่ยน
เอาลองไปอัดมุงกีให้โชว์หน่อยมันจะหาว่ามันไม่ขึ้น เร่งเครื่องกำมุงกีเข้าไป
หามันโก้ไหม
อ่าเอา
เอามันโก้ก่อน
เออหามังเกาะก่อนเอาเอาเดี๋ยวพวกมุงกี เร่งเครื่องกำ เร่งสุดกำมุงกีบอกกันหน่อย อ่าโอ้ ขึ้นค้างไว้เลย เออนี่แหละครับ สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ โอ้ โอเคโอเค อ๋อ เอาเอา เอาพอก่อนพอก่อน เออเสียงเครื่องมันไม่เท่าไหร่เนาะ ถ้าจะให้มันสู้โหลดซะหน่อยก็ทำกาวนาตรงนี้แหละ ใส่นิดนึง อย่างอื่นก็ไม่มีอย่างแล้ว มีตะลิตนแต่มันหัวนี่แหละ ไอ้รั่วนี่จะไม่ต้องเรียกพ่อทหารเด้อ <laughs> ขี่เข้าไปอู่ไหนก็ได้ <laughs> เออพ่อใหญ่มาแผนกชี้เป้าอย่างนี้แหละ ลงอะไรก็ซื้อเอาโอ้ฝีนายแบบเพิ่นถาดว่าได้ไปใส่ดอกพ่อทหารมาว่าได้ขุดดอกรถ <laughs> หุ่นเจ้าของเพิ่น <laughs> ส่ง location ไปไว้หม่องใดบ่เคยตัวบ่ตกสาบ่หั่น เอาโอเคก็จะปิดเบรกกันตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าคันนี้ภาพรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีวาล์วเมนข้างล่างตัวหนึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเปลี่ยนตัวนั้นก็แล้วก็จัดกาวนาเขานิดนึง ก็สบายโอเคโอเค เดี๋ยวปิดเบรกกันทำนี้เด้อในแบบ เอาหันหน้ามาข้ามีผู้สาวมากนี่ เออสวัสดีครับผมเอออ่ะโทรหาพลทหารเด้อ ครับ